สวัสดีค่ะทุกคนมาดามเม้าท์ช่วงนี้เจ๊อยู่บ้านทุกวันเลยก็เลยอยากลองหัดทำสวนครัวดูนะคะเพราะว่าอยากจะมีผักสวนครัวที่แบบไปเก็บกินได้แล้วก็สนุกด้วยและที่สำคัญประหยัดด้วยนะคะวันนี้ก็เลยจะออกไปซื้ออุปกรณ์ทำสวนครัวกันนะคะก็ถือเป็นโอกาสอันดีเพราะว่ายังไงก็ออกไปแล้วเจ๊ก็เลยจะทำทดสอบกันแดดให้ดูด้วยนะคะวันนี้เจ๊ก็เลยหยิบเอาครีมกันแดดที่เขาเคลมว่าป้องกันการเกิดฝ้าแดดใหม่แล้วก็ป้องกันแสงแดดยาวนานได้สิบสองชั่วโมงไปเลยนะคะอย่างตัวนี้ที่ชื่อว่า NIVEA Luminous หกสามศูนย์ Spot Clear Sun Protect เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะคะจะเลิศอย่างคำเคลมไหมเราต้องเอามาทดสอบในคลิปนี้กันละจ้ะแต่ก่อนที่จะไปดูผลเดี๋ยวเจ๊ขอแนะนำให้รู้จักตัวนี้กันก่อนดีกว่าเนาะ NIVEA Luminous หกสามศูนย์ Spot Clear Sun Protect เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะคะแต่มันยาวมากเจ๊ขอเรียกสั้นๆว่า NIVEA Luminous หกสามศูนย์ Spot Clear แทนแล้วกันนะตัวนี้ราคาอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็ถือว่าคุ้มอยู่นะกับตัวส่วนผสมของเขานะคะส่วนผสมหลักของเขาเนี่ยมีอยู่สองอย่างด้วยกันนะคะที่เขาชูมาก็คือตัวแรกตัวแรกก็คือสารป้องกันแดดที่มี เอส พี เอฟ ห้าสิบแล้วก็ พี เอ สามบวกนะตัวเนี้ยทางแบรนด์เคลมมาว่าปกป้องแสงแดดได้ยาวนานสิบสองชั่วโมงแบบไม่ต้องทาซ้ำนะคะตัวที่สองก็คือสาร Luminous หกสามศูนย์ที่ช่วยป้องกันฝ้าแดดไม่ให้กลับมาเป็นซ้ำนะคะซึ่งตัวนี้เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของทางแบรนด์ NIVEA แหละพูดง่ายๆก็คือครีมกันแดดเนี้ยเป็นครีมกันแดดที่ปกป้องผิวจากแสงแดดด้วยแล้วก็ปกป้องฝ้าแดดไม่ให้กลับมาเป็นซ้ำด้วยนั่นเองค่ะคุณ ในส่วนของเนื้อครีมนะเดี๋ยวเจ๊จะลองปาดให้ดูก่อนเลยนะคะว่าตัวสภาพของเนื้อครีมนั้นเป็นยังไงนะคะ ในส่วนของเนื้อครีมนะคะก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดทาเนี่ยมันก็จะซึมแล้วก็หายลงไปกับผิวประมาณนี้ และเนื่องด้วยปีนี้นะคะเป็นปีที่มาดามเม้าท์พยายามที่จะทดสอบครีมกันแดดให้ได้ครอบคลุมทุกคำเคลมของทุกแบรนด์นะคะและเฉพาะตัวนี้นะคะตัว NIVEA Luminous หกสามศูนย์ Sun Protect ตัวนี้นะคะคือเขาเคลมมาว่าเขาปกป้องแสงแดดจากผิวเนี่ยได้สิบสองชั่วโมงนะเจ๊ก็เลยจะเพิ่มในส่วนของการทดสอบเนื้อครีมกับผิวมันด้วยนะคะเพราะว่ามีหลายคนที่ concern เรื่องนี้ว่าถ้าเกิดว่าเนื้อครีมกับผิวมันเนี่ยจะเหนอะไหมจะเป็นยังไงแล้วตัวนี้ที่เขาบอกว่าไม่ต้องทาซ้ำเลยภายในสิบสองชั่วโมงเนี่ยเจ๊ก็เลยทำ test ให้ดูนะคะโดยการใช้ผิวของตั้มซึ่งเป็นผิวมันนะคะจริงๆแล้วนะการทากันแดดนะคะการทากันแดดที่ดีต้องใช้กันแดดประมาณสองข้อนิ้วปลายนะคะสองข้อนิ้วกลางปลายหมายความว่านิ้วกลางเห็นปะนิ้วกลางเรามีข้อนิ้วอย่างนี้ใช่ปะเราใช้สองข้อนิ้วปลายตรงนี้ตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะนี่คือปริมาณกันแดดที่เราควรทานะคะเดี๋ยวเจ๊จะทากันแดดบนหน้าให้ดูนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะมีสภาพยังไงกับผิวนะคะ ข้างนี้เจ๊ทาครีมกันแดดของ NIVEA Luminous หกสามศูนย์ Spot Clear Sun Protect นะคะข้างนี้ไม่ได้ทาอ่ะโอเคไม่ขาวไม่วอกไม่ลอยใจชื้นแล้วตอนนี้นะคะเดี๋ยวเจ๊ทาทางหน้าอีกครั้งหนึ่ง ตั้มมาแล้วเดี๋ยวเจ๊จะให้ตั้มมาทากันแดดด้วยนะคะ
มาเร็ว
<laughs> พี่ตั้มมาแล้วอ่ะพี่ตั้มทาครีมกันแดดก่อน
ครับผม ทา NIVEA Luminous หกสามศูนย์
จริงๆตัว NIVEA Luminous หกสามศูนย์ Spot Care ตัวนี้นะเป็นตัวที่ทาง NIVEA ทาได้ทาได้เลยค่ะ
ปึ๊บ
อ่าทาเลย ตัวเองรู้ป่าวว่าทำไมเขาถึงชวนตัวเองมาทาครีมด้วยอ่ะ
ทำไม
ปกติตัวเองทาครีมประมาณนี้ใช่ไหม
อืมเพราะว่ารู้สึกว่าทาเยอะแล้วมันแบบมันมันเหนอะหน้า
อ่า
อืม
ทีนี้จริงๆแล้วนะคะที่ชวนตั้มมาทาครีมด้วยเนี่ยคืออยากรู้ว่าปกติอ่ะคนทั่วไปก็ใช้ครีมกันแดดกันปริมาณแค่ไหนนะคะเพราะจริงๆแล้วรู้เปล่าว่าปริมาณของกินครีมกันแดดอ่ะมันมีผลกับการที่ครีมกันแดดมันสามารถปกป้องผิวหน้าของเราได้ดี
อืมแต่
มันต้องใช้สองข้อนิ้วนี่เลยตั้ม
หนึ่งข้อข้อนิ้วหนึ่งข้อนิ้วสองเนี่ยนะ
ใช่ถ้าเกิดอย่างเงี้ยของตั้มอะนิ้วกลางอย่างเงี้ยใช่นิ้วกลางด้วยนะไม่ใช่นิ้วชี้ด้วยนะนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หยาบคายนะทุกคนแต่ว่าเราใช้สองข้อนิ้วกลางอย่างเงี้ยเท่านี้เลยอ่ะ
เนี่ยนะ อ๋อจริงๆหมายถึงว่าเราปาดปลื้บมาอย่างเงี้ยเลยนะ
ใช่
เฮ้ยไม่เยอะไปเหรอคือคือประเด็นคือคนส่วนใหญ่เขาจะแบบว่าเฮ้ยทานิดเดียวพอมันเปลืองด้วยความที่ว่ามันแพง
อืออ่ะอ่ะเดี๋ยวเจ๊มีของเล่นใหม่มาพิสูจน์ให้ดูด้วยว่าทฤษฎีเนี้ยมันเป็นความจริงแค่ไหนนะคะตัวนั้นก็คือกล้องตัวนี้ปึ้งมันชื่อว่ากล้อง
อืม
Smart ยู วี Camera นะคะ Made in Korea ตัวนี้ Smart ยู วี Camera เนี่ยก็คือมันจะสามารถตรวจได้ว่าหน้าของเราเนี่ยมันมีครีมกันแดดบนหน้าอยู่ส่วนไหนบ้างนั่นหมายความว่ามันกำลังจะบอกว่าหน้าของเราอะถ้าเกิดทากันแดดไม่ทั่ว
อืม
ตรงไหนบ้างที่ตัวแสงแดดมันจะเข้าไปทำลายผิว
ประกอบแล้วหน้าตาก็ประมาณนี้
เดี๋ยวจะถ่ายรูปหน้าของเจ๊ผู้ซึ่งทาครีมกันแดดสองข้อนิ้วกลางว่าเป็นยังไงนะมา
อ๋อตัวนี้ทาทาทาเต็มแล้วใช่ปะ
คือแบบว่าเป็นคนที่แบบทำถูกต้องนะคะมีความรู้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> อ่ะมาลองดูพร้อมแล้วค่ะ
อ่ะพร้อมยังพร้อมยัง พร้อมแล้วนะพร้อมแล้วนะ
อ่ะ อ่ะ
อุ้ย
เนี่ยเห็นป่ะอันนี้คือผิวที่ยังไม่ได้ทากันแดดนะสำหรับแขนอันนี้คือหน้าที่แบบว่าทากันแดดได้ครอบคลุมนะคะ
อ๋อถ้าทากันแดดได้ครอบคลุมคือคือมันจะเป็นสีดำใช่ปะ
ใช่อ่ะเดี๋ยวจะลองทดสอบให้ดูอันนี้จะเป็นตัวกันแดดนะเธอก็จะจะบีบเนื้อกันแดดออกมาฟึบอ่ะอันนี้เป็นนิ้วนิ้วที่แบบว่ามีกันแดดอยู่ข้างบนใช่ป่ะกันแดดมันจะแบบเป็นสีดำๆอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเกิดเราทาทาบนหน้า เห็นปะ
อ๋อ
มันก็จะมีการปกปิดที่ดีแต่เนี้ยบนหน้ามันมีกันแดดที่แบบครอบคลุมหมดอยู่แล้วไงมันก็เลยแบบไม่ค่อยเห็นอะไรเดี๋ยวให้ดูหน้าของตั้มหน้าของตั้มอ่ะเขาว่าไม่ครบเพราะเมื่อกี้ตั้มบีบแบบจิ๊ดเดียวประมาณเม็ดถั่วเม็ดถั่วเหลืองอ่ะ
อืมอืมอืม
อ่ะเดี๋ยวดูหน้าตั้มพร้อมไหม
พร้อมพร้อมยังพร้อมยัง
เดี๋ยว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  พร้อมแล้วสามสองหนึ่งจุ่ม
โอ้โห ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ทำไมเป็นงี้ เห็นป่ะมันจะมีช่วงนี้ที่หายไปเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ
อ่าเนี่ยถ้าเกิดว่าทาทากันแดดทับลงไปช่วงที่ช่วงที่หายไปอย่างนี้ใช่ไหม ชึบ
อืม
เนี่ยโอ้โหตั้มเหมือนกับว่ามันไม่ค่อยเมื่อกี้ที่ลงไปไม่ค่อยนั่นเลยอะ
อืมอืม อืมไอ้นี่ดำปึ๊ดเลย
อ่ะตรงเนี้ยค่ะนั่นมีความนั่นแล้ว
เนี่ยของตัวเองดำมากเลย
ก็ตัวเองทากันแดดไม่ไม่ครบอ่ะตั้มทากันแดดไม่ไม่ทาใหม่เลยจ้าทาใหม่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอถ่ายรูปไว้ก่อนไว้นิดนึงว่าตั้มทากันแดดหนึ่งเม็ดถั่วเขียวได้ประมาณนี้จ้ะ
เนี่ย ดูดิ
ทีนี้ลองทาใหม่
อ่ะอันนี้อันนี้เอาแบบสองข้อนิ้วใช่ไหม
สองข้อนิ้ว
ข้อนิ้วกลางนะ จื้อ โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย
เห็นปะเนี่ยที่ที่ตั้มทาที่ตั้มหูแทบแทบจะไม่ปกคลุมอะไรเลยอะ
เฮ้ย เฮ้ย
แทบจะไม่ปกคลุมอะไรเลยเหอะที่ตั้มทาไปตะกี้น้อยมากอะเออ
อืมมันเป็นอย่างนี้เอง
เฮ้ยนี่คือตัวอย่างนะคะทุกคนว่าครีมกันแดดอะจะมีประสิทธิภาพการกันแดดได้ดีที่สุดเมื่อใช้ปริมาณที่มันที่มันพอเพียงอะเหมือนกับว่าถ้าเราป่วยเราโตแล้วเราต้องกินพาราสองเม็ดอะแต่เรากินเม็ดเดียวมันก็ไม่ได้ผลใช่ปะ
อืม อืม
กันแดดเหมือนกันฉะนั้นคืออยากจะบอกทุกคนว่าอย่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายคือกันแดดแพงเราใช้น้อยไม่เอานะคะที่รักบอกเขาก็ได้เดี๋ยวซื้อให้ไป
เฮ้ยคนละเรื่องเลยอ่ะ
คือเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทาในปริมาณที่น้อยเกินไปนะไม่ถึงสองข้อข้อนิ้วกลางเนี่ย
อืม
มันก็ทำให้ประสิทธิภาพการกันแดดอะไม่ได้ผลนั่นหมายความว่าไอ้สิ่งที่ทาทาไปอะมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรปะมันก็ยังไม่ได้สามารถปกป้องแดดจากผิวของเราได้จริงๆปะ
แต่จริงๆนะคือคือเมื่อกี้ก็คือถ่ายเยอะใช่ป่ะแต่ดูหน้ามันก็ไม่ได้แบบมันไม่ได้ลอยไง
เออมันไม่มี
ใช่มันมันมันซึมดีมาก
อ่ะเห็นไหมนี่คือนี่คือการทดสอบที่อยากจะทำให้ดูมานานแล้วนะคะเพราะหลายคนถกเถียงกันมาเรื่องของปริมาณการใช้ของเจว่าเจใช้กันแดดเยอะเกินไปไหมคือเจอยากบอกว่ามันไม่เยอะเกินไปมันคือปริมาณที่ควรใช้มันคือปริมาณที่มันจะทำให้ครีมกันแดดมันปกปิดผิวของเราได้มิดชิดแล้วก็ปกป้องแสงแดดไม่ให้มาทำร้ายผิวของเราได้ดีที่สุด
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้ก็คือใช้นิดเดียวไงคือมันก็ไม่พอหน้าใช่ป่ะแต่พอเราใช้เต็มปุ๊บรู้สึกว่าเฮ้ยหน้ามันชุ่ม
เออ
มันชุ่มชื่นเต็มหน้าแล้ว
คือโดยเฉพาะผู้ชายอ่ะก็จะมองว่าใช้นิดเดียวไม่เห็นเป็นไรเลยอะไรเงี้ยแต่พอใช้เต็มอ่ะมันมันได้ประสิทธิผลที่ดีกว่าแล้วถึงแม้ว่าเราจะใช้เต็มสองข้อนิ้วกลางอ่ะมันเนื้อมันก็ไม่ได้วอกไม่ได้มันใช่ปะล่ะ
อืม ใช่คือคืออย่างแรกเลยคือเข้าใจว่าถ้าใช้เยอะปุ๊บมันจะเหนอะแต่ปรากฏว่าเฮ้ยมันไม่ใช่
เออ เออ มันไม่เหนอะนะ
มันมันดีมันดีมากดีมากเลยแล้วก็มันไม่รู้สึกว่าคืออย่างเราอย่างอย่างเขาเขารู้สึกว่ามันจะมันจะลอยใช่ไหมเฮ้ยกังวลว่ามันจะลอยแต่พอทาแล้วเห็นไหม
ไม่รู้ อ่ะ มันก็ปกติใช่
มันปกติมันไม่ได้ลอยเลยเลยซึ่ง
เออใช่ปกผู้ชายทั่วไปก็จะกลัวว่ากันแดดมันทำให้หน้าขาววอก
ใช่ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ดีคือปกติอะจะใช้ตัวนี้อยู่แล้วเอ้ยอันนี้ไม่ได้อวยแบรนด์จริงคือคือใช้อยู่แล้วจริงๆแต่ว่าด้วยขนาดที่ว่าเราใช้แค่แบบข้อนิ้วนิ้วชี้นิ้วเดียวนิดๆอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็ยังไม่ได้ประสิทธิภาพที่เต็มที่
เออเนี่ยทีนี้รู้แล้วนะว่าต้องใช้เท่าไหร่
เออ ครับผม
<laughs> นะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเจอกันตอนเย็น
เดี๋ยวเจ๊ขอแต่งหน้าก่อนจะได้ทดสอบในเรื่องของเครื่องสำอางด้วยนะคะ ว่าครีมกันแดดเนี่ยมีผลยังไงกับเครื่องสำอาง เพราะมันมีบางแบรนด์ที่แบบทาไปว่าโอ้โหตอนแรกสวยแล้วสักพักเป็นก้อนทำให้เครื่องสำอางเป็นก้อนเป็นคราบแบบพอจับปุ๊บหน้าเป็นขุยลงมาเลยอย่างเงี้ยมันก็มีด้วยนะคะ เจ๊ก็เลยทำ test ตัวนี้ให้ดูฉะนั้นเดี๋ยวเจ๊ขอไปแต่งหน้าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ ชึบกลับมาแล้วค่ะ นี่ก็เป็นเมคอัพที่เจ๊แต่งในวันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆว่าตัวกันแดดเนี่ยมีผลยังไงกับเครื่องสำอางบ้างนะจ๊ะอ่ะเครื่องสำอางก็เนียนกริบดูเป็นปกติดี ไม่เป็นก้อนไม่เป็นคราบแต่อย่างใดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสภาพเครื่องสำอางที่ลงหลังจากการลงกันแดดของ NIVEA Luminous หกสาม สามสิบ Sun Protect นะคะ ก่อนจะไปเจ๊ลืมไปเลย เราต้องมาทดสอบประสิทธิภาพการกันแดดกันก่อนนะคะ เนื่องจากว่าตัว NIVEA Luminous หกสามศูนย์ Sun Protect ตัวนี้เคลมมาในเรื่องการปกป้องแสงแดดยาวนาน สิบสอง ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าในตัวนี้เขาไม่ได้ระบุว่าเป็นแสงแดดจัดต่อเนื่องนะคะ ฉะนั้นการทำ test ของเจนั้นก็คือการทำ test โดยใช้ตัวสาย Smart Sun Indicator นะคะ เป็นสายรัดข้อมือที่เคลือบสารที่ไวต่อรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ในแดดนะคะ ก็สามารถทากันแดดทับลงไปได้เลย ซึ่งตัวสายเนี่ยจะเปลี่ยนสีเพื่อเป็นสัญญาณบอกเรานะคะ สาย Smart Sun เนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะคะ ถ้าเราทากันแดดทับลงไปแล้ว แล้วเปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีไข่ ก็คือมันเตือนว่าให้เราทากันแดดซ้ำเพื่อการปกป้องอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็นสีชมพู อันนี้เตือนให้เราหลบแดด เนื่องจากกันแดดที่ทานั้นไม่สามารถที่จะปกป้องผิวของเราจากรังสี ยู วี ได้อีกต่อไปนะคะ เจก็จะใช้คุณสมบัตินี้มาเป็นเกณฑ์ในการทดสอบนะคะ อย่างที่บอกตอนต้นคลิปมาก็คือด้วยความที่กันแดดเขาใส่คำเคลมมาว่าเขาปกป้องผิวจากรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ในแสงแดดได้ยาวนาน สิบสอง ชั่วโมงแบบไม่ต้องทาซ้ำนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้เคลมนะว่าเป็นแดดที่เป็นแดดจัดต่อเนื่องนะคะ เจ๊ก็เลยทำ test ตัวนี้เพิ่มอีกอันหนึ่งนะคะ ด้วยการใส่สาย Smart Sun Indicator กับข้อมือนะคะ เดี๋ยวเจ๊จะใส่ลงไปเลยนะคะเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวทากันแดดทับนะคะ แล้วก็ออกไปใช้ชีวิตนะคะ สิบสอง ชั่วโมง แล้วก็เก็บผลไปพร้อมๆกับหน้าเลยนะ แต่ว่าการใช้ชีวิตของเจ๊มันก็จะมีทั้งการที่อยู่ในร่มบ้างสลับกับออกแดดนะคะ เพราะวันนี้เจ๊ไปซื้ออุปกรณ์การทำผักสวนครัวใช่ปะก็จะมีแบบอยู่ในรถบ้างนะคะ อยู่ในร้านขายพวกต้นไม้บ้างนะคะ ออกแดดจัดบ้างมาทำสวนบ้างก็น่าจะแบบมีทั้งแดดทั้งร่มสลับกันไปนะคะ สิบสอง ชั่วโมงเหมือนชีวิตของพวกเรานี่แหละนะอ่ะเดี๋ยวเจ๊ทาครีมกันแดดทับสาย Smart Sun แล้วก็เดี๋ยวออกไปกันเลยค่ะ ผักเสร็จแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเอา baby vegetable ของเราไปไว้ในร่ม แล้วก็รดน้ำทุกวันจนกว่าน้องจะโตพอน้องโตปุ๊บก็แยกไปไว้ในแปลงแต่ละแปลงนะคะ วันนี้แบบเหนื่อยมากเลยนะ แต่สนุกมากเหมือนกันเราแบบว่าขึ้นรถไปซื้อพันธุ์ผักไปซื้อดินมาปลูกผักกันตอนนี้ปลูกผักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือแบบว่าอยู่ในร่มสลับออกแดดทั้งวันเลยครบ สิบสอง ชั่วโมง เรามาดูกันว่ามันเปลี่ยนเป็นสีอะไรนะคะ ชึบจะเห็นว่ามันจะมีส่วนที่ยังเป็นสีเหลือง ยังมีส่วนที่เป็นสีเหลืองอยู่ แล้วบางส่วนเนี่ยเริ่มเปลี่ยนเป็นสีไข่แล้วนะคะ นี่คือสัญลักษณ์ที่สาย Smart Sun เขากำลังจะบอกว่าอ่ะต้องทากันแดดซ้ำได้แล้วนะจ๊ะทุกคน สรุปว่าครีมกันแดด NIVEA Luminous หกสามศูนย์ Spot Clear ตัวนี้นะคะ ปกป้องแสงแดดได้ สิบสอง ชั่วโมง ตามคำเคลมของเขาจริงๆจ้า อ่ะสรุปผลทั้งหมดทั้งมวลที่เราทำการทดสอบกันมาทั้งวันนะคะ มาดูผลของครีมกันแดด NIVEA Luminous หกสามศูนย์ Spot Clear ที่มีผลกับผิวแห้งแล้วก็ผิวมัน
เย่
นะคะอ่ะให้ผิวมันนั่นก่อนผิวมันบอกว่าไม่ไหวแล้ว
ผิวมันก็รู้สึกว่าไม่ได้มันก็ไม่ได้มันนะแต่มันยังรู้สึกว่าหน้ายังใบอยู่
อ่ะงานตั้มเข้าไปใกล้ๆให้กล้องเห็นนิดนึงเนื้อเป็นไงคะเนื้อเป็นไง
เออ ก็โอเคนะ เนื้อดี
เนื้อดี
เนื้อดีมากเพราะว่าหน้ามันไม่หมองคล้ำปกติกันแดดใช่ป่ะ
เออ
ถ้าประสิทธิภาพมันหมดอ่ะ
เออ
อ่าเขาเรียกว่าไงหน้ามันจะหมองคล้ำ
ออกมันก็จะ มันเร็วไหม
ก็ไม่นะก็ไม่ได้มันเร็วขนาดนั้นนะ
เออโอเค
เออก็โอเคนะเออ
อืมชอบไหม
ชอบ
อ่ะโอเคอันนี้ก็จะเป็นใช้ดีแม่ต้องซื้ออีกแล้วสิตั้ม
ใช้ดี
อันนี้สำหรับผิวมันนะคะ แต่สำหรับผิวแห้งของเจ๊เนี่ยเจ๊ทดสอบให้ดูเกี่ยวกับเรื่องเครื่องสำอางด้วยนะคะ สิบสอง ชั่วโมงเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวเครื่องสำอางของเจ๊เนี่ยไม่ได้เป็นก้อนหรือเป็นคราบแต่อย่างใดนะคะ ก็ยังมีความเนียนอยู่ซับออกไปแล้วเนี่ยเครื่องสำอางก็หลุดออกไปแบบว่าไม่เป็นก้อนไม่กระด่างกันดำนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าไม่ทำให้หน้าของเจ๊มันขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่ามันจะมีประสิทธิภาพช่วยในเรื่องของทำให้เมคอัพมันติดทนด้วยอะทีนี้เจ๊จะทาทับซ้ำให้ดู เพื่อที่จะได้ดูว่าเฮ้ยถ้าทาซ้ำมันจะมีสภาพเป็นยังไงนะคะฮะ
พี่อ้อไปแล้วหยีตา
โอเคค่ะโอเคค่ะ
ไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบายอ่ะขอบคุณผิวมันค่ะซับเหงื่อไหมอ่ะมาค่ะซับเหงื่อมาค่ะนะอันนี้สภาพหน้าก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมคะ เวลาลงซ้ำนะครีมกันแดดทุกยี่ห้อที่เจ๊ทำทำ test ให้ดูนะคือเจ๊จะให้ลงบนมือก่อนบนหลังมือ อย่างนี้แล้วก็แบบเกลี่ยให้มันมีความ texture เท่าๆกันแล้วค่อยเอามาลงหน้านะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามันจะทำให้เครื่องสำอางของเราเคลื่อน แต่ถ้าตบทับลงไปอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เครื่องสำอางของเราอยู่เป็นปกตินะคะ อาจจะเลือนๆไปบ้าง แต่ว่าจะไม่เป็นก้อนนะคะ แล้วก็สามารถทากันแดดซ้ำโดยที่ทำให้หน้าของเรานั้นยังมีเครื่องสำอางสวยๆอยู่บนหน้าด้วยนะคะ แบบนี้อ่ะถ้าทาซ้ำก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ถือว่าโอเคเลยเอ้ยเลิศอ่ะฝากไว้นิดนึงสำหรับคนที่เป็นฝ้าการทาครีมกันแดดมันโคตรสำคัญเลย เพราะว่าคนที่เป็นฝ้าสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้เกิดฝ้าก็คือแสงแดด ฉะนั้นทาครีมลดเลือนฝ้าแล้ว อย่าลืมทากันแดดมันจะได้ปกป้องผิวเราจากสาเหตุที่ทำให้เกิดฝ้าทำให้ฝ้านั้นไม่เกิดใหม่ด้วยจ้ะยิ่งมีครีมกันแดดที่เขาออกแบบมาให้ทั้งเรื่องของการปกป้องแสงแดดทั้งเรื่องของการป้องกันการเกิดฝ้าใหม่มาให้ด้วย อย่างตัว NIVEA Luminous หกสามศูนย์ Spot Clear ตัวนี้แล้วเนี่ยโอ้โหสะดวกสบายขนาดเนี้ยจะมาหาข้ออ้างไม่ทาครีมกันแดดไม่ได้แล้วนะคะทุกคน คลิปนี้มาดามเม้าท์ขอลาไปก่อนนะคะ เป็นการทดสอบที่ยาวนานมากนะคะ แต่ก็อยากทำให้ดู เพราะว่าอยากรู้ว่าคำเคลมของเขานั้นเป็นจริงหรือเปล่านะคะถ้าเกิดใครมีความแบบเอ็นดูเออเอ็นดูเจ๊แม่งลงทุนว่าก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเข้าไว้ คลิปหน้าเจ๊จะได้มีแรงใจแล้วมาเจอกันอีกนะคะ ลาไปก่อนค่ะทุกคนตาหยีแล้วค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ดูคลิปของเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บาย
แล้วมาลุ้นกันในคลิปหน้านะคะว่าผักของเราจะโตหรือจะตาย
อยากให้เห็นจังเลยตอนที่พี่ว่าทำมัน